สอนออนไลน์ by ครูหนึ่ง สวัสดีครับเด็กๆ พบกับครูหนึ่ง อภิรักษ์โลหนีครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ สำหรับวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนั้น ให้เด็กๆตามมาดูกันเลยครับหน่วยที่ 2 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ครับสำหรับหน่วยที่ 2 เรื่องของการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นั้น เรื่องแรกที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ 1. การบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 2. โจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ครับ และสุดท้ายนะครับข้อที่ 3 การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ครับ และยังมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปวิดีโอให้เด็กๆช่วยกันทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเด็กๆ การบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ครับ จากภาพนะครับเด็กๆ เด็กๆจะเห็นว่ามีแท่งจำนวนอยู่ทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน แต่ละกลุ่มจะมีค่าของแท่งจำนวนที่ไม่เท่ากัน แล้วแท่งจำนวนทั้งหมดมีกี่อันครับเด็กๆ กลุ่มแรกนะครับเด็กๆ มีจำนวน 354 ครับ รวมกับ 246 ครับเด็กๆ และรวมกับจำนวนที่ 3 คือ 225 เมื่อนำ3จำนวนนี้มารวมกัน จะได้คำตอบเท่าไหร่ครับ มาดูวิธีคิดกันเลยครับวิธีคิดนะครับ การบวกจำนวน 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 มีวิธีการคิดดังนี้ครับ วิธีที่ 1 ให้เด็กๆบวกจำนวนคู่แรกก่อน และหาคำตอบครับ วิธีที่ 2 บวกจำนวนคู่หลัง วิธีที่ 3 บวกจำนวนแรกและจำนวนหลัง มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับเด็กๆ จากภาพข้างต้นนะครับเด็กๆ เรานำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ 354 บวก 246 บวก 225 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีแรกนะครับเด็กๆ ให้เด็กๆ บวกจำนวนคู่แรกก่อนครับ เมื่อเด็กๆบวกจำนวนคู่แรกแล้ว ได้คำตอบเท่าไหร่ และนำมาบวกกับจำนวนสุดท้ายครับ เมื่อครูนำคู่แรกมาบวกกันก่อนนะครับเด็กๆ ได้เท่ากับ 600 ครับ และนำ 600 บวกด้วย 225 เราจะได้คำตอบในข้อนี้ครับ เท่ากับ 825 ครับเด็กๆ และวิธีที่2นะครับเด็กๆ คิดยังไงครับ วิธีที่ 2 คือการนำคู่หลังมาบวกกันก่อนครับ เด็กๆลองบวกสิครับ คู่หลังบวกกันได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ คู่หลังบวกกันได้ 471 ครับ และเรานำ 354 บวกด้วย 471 เราจะได้คำตอบเท่ากับ 825 เหมือนกับวิธีแรกเลยครับ วิธีที่ 3 ครับเด็กๆ วิธีที่ 3 นั้น จะบวกจำนวนแรกกับจำนวนหลังก่อนนะครับ ให้นำจำนวนแรกและจำนวนหลังมาบวกกันก่อน ได้เท่ากับ 579 เมื่อเราได้คำตอบแล้วนำไปบวกกับ 246 ครับ คำตอบที่ได้ จะได้เท่ากับ 825 เหมือนกันเลยครับเด็กๆ ทั้ง 3 วิธีนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ 1 บวกจำนวนคู่แรกก่อน วิธีที่ 2 บวกจำนวนคู่หลังก่อน วิธีที่ 3 บวกจำนวนแรกกับจำนวนหลังก่อน ก็จะได้คำตอบเท่ากันครับ เด็กๆสามารถเลือกใช้วิธีไหนก็ได้เลยครับ ครับเด็กๆ การบวกจำนวน3จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 สรุปจาก ตัวอย่างนะครับ มีทั้งหมด 3 วิธีทวนอีกครั้งนะครับ คือวิธีที่ 1 บวกจำนวนคู่แรกก่อน วิธีที่ 2 บวกจำนวนคู่หลังก่อน และวิธีที่ 3 บวกจำนวนแรกกับจำนวนหลังก่อนครับ ซึ่งการบวกจำนวน 3 จำนวน จะบวกจำนวนในคู่ใดก่อนก็ได้ครับ แล้วจึงบวกจำนวนที่เหลือครับ ผลบวกจะมีค่าเท่ากันครับ ครับเด็กๆ เด็กๆลองหาผลบวกของ 354 บวก 246 บวก 225 ครับ เพื่อให้ได้คำตอบที่รวดเร็วนะครับ เราจะเลือกบวกจำนวนคู่แรกก่อนครับ ให้เด็กๆพิจารณาจากโจทย์นะครับ ทำไมคุณครูถึงเลือก คู่แรกครับ เพราะว่าจำนวนในหลักหน่วยบวกกันได้ 10 ครับ จะทำให้เด็กๆคิดได้ง่ายขึ้นครับ เมื่อเรานำ 354 บวกด้วย 246 เด็กๆดูวิธีคิดทางด้านขวามือในกรอบสีแดงนะครับ เด็กๆจะเห็นว่า 4 บวก 6 เท่ากับ 10 ใส่ 0 ทด 1 หลัก 10 ครับ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆใส่ 0 และทด 1 ในหลักร้อยครับ เรามาบวกหลักร้อยนะครับเด็กๆ 3 บวก 2 ได้ 5 และทดอีก 1 รวมเป็น 6 ครับเด็กๆ เพราะฉะนั้น เราบวกจำนวนคู่แรกก่อนได้เท่ากับ 600 ครับ เมื่อเราได้ 600 แล้ว เรานำ 600 มาบวกกับจำนวนที่เหลือครับ 600 บวก 225 ครับ จึงได้เท่ากับ 825 ครับ ดูวิธีคิดนะครับในกรอบสีแดงทางด้านซ้ายมือครับ เด็กๆลองทำข้อนี้ดูสิครับ ให้เด็กๆหาผลบวกของ 244 บวก 323 บวก 156 เท่ากับเท่าใดครับ และเราจะเลือกใช้วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 หรือวิธีที่ 3 ดีครับ เด็กๆลองสังเกตดูสิว่าในหลักหน่วย คู่ใดบวกกันแล้วได้ 10 บ้างครับ ใช่แล้วครับเด็กๆ เพื่อให้หาผลบวกได้รวดเร็ว เราจึงเลือกบวกจำนวนแรกกับจำนวนหลังก่อนนะครับ เพราะจำนวนในหลักหน่วยบวกกันได้ 10 ครับ จึงทำให้เด็กๆคิดง่ายขึ้นครับ เรานำจำนวนแรกและจำนวนหลังมาบวกกันสิครับ ได้เท่าไหร่ครับ คุณครูตั้งบวกในกรอบสี่เหลี่ยมทางด้านขวามือนะครับ 244 บวก 156 บวกในหลักหน่วยก่อนครับ 4 บวก 6 ได้ 10 ครับ ใส่ 0 ทด 1 บวกในหลัก 10 ครับ 4 บวก 5 และทดอีก 1 เป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับเด็กๆ เป็น 10 ครับ ใส่ 0 ทด 1 ในหลักร้อยครับ 2 บวก 1 ได้ 3 ครับ และทดอีก 1 รวมเป็น 4 ครับ เพราะฉะนั้น เราบวกจำนวนแรกกับจำนวนหลังได้เท่ากับ 400 ครับ และนำมาบวกกับจำนวนที่เหลือครับคือ 323 จะกลายเป็น 400 บวก 323 ครับ จึงได้คำตอบเท่ากับ 723 เหมือนวิธีคิดทางด้านซ้ายมือในกรอบสีแดงเลยครับเด็กๆ ข้อนี้จึงตอบ 723 ครับ ครับเด็กๆ เรื่องที่ 2 ครับ โจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ครับ ขั้นตอนของการแก้โจทย์ปัญหานะครับ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันครับเด็กๆ ขั้นตอนที่ 1 ครับ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาครับ ขั้นที่ 2 การวางแผนโจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่ 3 การแก้ปัญหา และขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบครับ เรามาดูขั้นตอนการแก้ปัญหา ครับ โจทย์ปัญหากับการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 เรามาดูที่โจทย์ปัญหานะครับว่าเราจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับเด็กๆ จากโจทย์นะครับเด็กๆ ก้อยออมเงินได้ 250 บาท กิฟออมเงินได้มากกว่าก้อย 115 บาท การออมเงินได้มากกว่ากิฟ175 บาท การออมเงินได้กี่บาท ทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบนะครับเด็กๆ และวิเคราะห์โจทย์ปัญหาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับเด็กๆ ก้อยออมเงินได้ 250 บาทครับ กิฟออมเงินได้มากกว่าก้อย 115 บาท และการออมเงินได้มากกว่ากิฟ175 บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครับ และสิ่งที่โจทย์ถามครับเด็กๆ การออมเงินได้กี่บาท มีวิธีคิดอย่างไงนั้นไปดูข้อที่ 2 เลยครับครับ ข้อที่ 2 ครับเด็กๆ การวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาครับ จากการวิเคราะห์โจทย์ข้างต้นนะครับเด็กๆ ให้เด็กๆลองสร้างมาเป็นแท่งจำนวนดูสิครับว่าการออมเงินของแต่ละคนเป็นอย่างไรครับ จากแท่งจำนวนนะครับ ก้อยออมเงินได้ 250 บาท และกิฟออมเงินได้มากกว่าก้อยแสดงว่าแท่งจำนวนของกิฟจะต้องยาวกว่าก้อยถูกไหมครับ มากกว่าเท่าไหร่ มากกว่า 115 บาทครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ หาจำนวนเงินของการ เราจะได้คำตอบจากแท่งจำนวนของกิฟนะครับ ดูสิว่าการออมเงินได้มากกว่ากิฟ175 บาท แสดงว่าแท่งจำนวนของการต้องยาวกว่ากิฟถูกไหมครับ ยาวกว่าเท่าไหร่ 175 บาทนั่นเองครับ 3. วิธีการแก้ปัญหาครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการออมเงินได้กี่บาท เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยครับ 250 บวก 115 บวก 175 และมาแสดงวิธีทำกันครับเด็กๆ วิธีทำ ก้อยออมเงินได้ 250 บาท บวกกับกิฟออมเงินได้มากกว่าก้อย 115 บาท ให้เด็กๆลองบวกดูนะครับว่ากิฟออมเงินได้กี่บาทครับ 0 บวก 5 เท่ากับ 5 ครับ บวกในหลัก 10 ครับเด็กๆ 5 บวก 1 เท่ากับ 6 ครับ บวกในหลักร้อยครับเด็กๆ 2 บวก 1 เท่ากับ 3 ครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้เงินออมของกิฟครับเด็กๆว่ากิฟออมเงินได้ 365 บาท และเรานำ 365 บาท ไปบวกกับ 175 ครับ เด็กๆลองบวก 365 บวกกับ 175 นะครับ บวกในหลักหน่วยก่อนนะครับ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 ครับเด็กๆ เพราะฉะนั้นใส่ 0 ที่หลักหน่วย และทด 1 ไปที่หลัก 10 ครับ เด็กๆบวกที่หลัก 10 นะครับ 6 บวก 7 เท่ากับ 13 ทดอีก 1 กลายเป็น 14 ครับ เพราะฉะนั้นใส่ 4 และทด 1 ไปที่หลักร้อยครับ แล้วบวกที่หลักร้อยนะครับเด็กๆ 3 บวก 1 ได้ 4 ทดอีก 1 กลายเป็น 5 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบแล้วครับว่า การออมเงินได้ 540 บาทครับ ครับเด็กๆ ขั้นตอนสุดท้ายครับ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบครับ จากโจทย์นะครับ ก้อยออมเงินได้ 250 บาท กิฟออมเงินได้มากกว่าก้อย 115 บาท การออมเงินได้มากกว่ากิฟ175 บาท คำถามของโจทย์ก็คือ การออมเงินได้กี่บาท เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันนะครับ จาก วิธีทำเราได้คำตอบว่าการออมเงินได้ 540 บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 540 บาท มากกว่า 250 115 และ 175 ดังนั้น 540 บาท จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล นั่นเองครับ เด็กๆทำกันได้ไหมครับ ฝึกฝนบ่อยๆนะครับเด็กๆ จะเชี่ยวชาญและชำนาญเองครับ ครับเด็กๆ เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องของ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ครับ การสร้างโจทย์ปัญหานะครับเด็กๆ เราจะต้องพิจารณา 3 สิ่งด้วยกันนะครับเด็กๆ สิ่งแรกเลยนะครับ ให้เด็กๆพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เช่น จำนวน ข้อความ หรือประโยคสัญลักษณ์ครับ และ ที่สำคัญนะครับ อันที่2นะครับ กำหนดคำสำคัญเกี่ยวกับการบวก เช่น มากกว่า เพิ่มขึ้น รวมทั้งหมด และสุดท้ายครับ สร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครับ เราไปดูตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาเลยครับ การสร้างโจทย์ปัญหา เด็กๆเห็นไหมครับ ว่ามีผลไม้ทั้งหมด กี่ชนิดเอ่ย ใช่แล้วครับ มีผลไม้ทั้งหมด 3 ชนิดครับ ชนิดแรกนะครับเด็กๆ เขากำหนดให้ว่า ขายแอปเปิลได้เงิน 200 บาท ขายมังคุดได้เงิน 330 บาท ขายแตงโมได้เงิน 225 บาท และเราจะสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรดีครับเด็กๆ ช่วยครูคิดหน่อยครับ ครับการสร้างโจทย์ปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องของการบวกใช่ไหมครับเด็กๆ เพราะฉะนั้นแล้ว จากข้อความภาพนะครับเด็กๆ จะสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ คุณครูขออนุญาตแต่งแบบนี้นะครับ แม่ค้าขายแอปเปิลได้เงิน 200 บาท ขายแตงโมได้เงิน 225 บาท และขายมังคุดได้เงิน 330 บาท แม่ค้าขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่บาท นี่คือการสร้างโจทย์ปัญหานั่นเองครับ ให้เรานำข้อความที่โจทย์กำหนดให้มาสร้างโจทย์ปัญหาให้เด็กๆแต่งเองได้ แต่ต้องคำนึงถึงความสำคัญที่โจทย์กำหนดให้ด้วยครับคำสำคัญในโจทย์นะครับ ได้เงินทั้งหมด คือตัวหนังสือสีส้มนะครับเด็กๆ เป็นการรวมกันของจำนวนเงินเข้าด้วยกัน เป็นการคำนวณโดยใช้วิธีของการบวกใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วครับเด็กๆครับเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และลองทำแบบฝึกหัดฝึกฝนบ่อยๆนะครับ จบบทเรียนแล้วนะครับเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับเด็กๆ สวัสดีครับ